เคยคิดไหมคะว่าทำไมเรียนภาษาอังกฤษมาทั้งชีวิตแล้ว แต่ก็ยังพูดไม่ได้สักที ทั้งๆที่เรียนมาตั้งแต่ประถมจนถึงมหาวิทยาลัย แต่พอเวลาเจอฝรั่งทีไรก็วิ่งหนีตลอดเลยใจสั่นกลัวไม่กล้าพูดนะคะ หลายคนหน้าตาดี มีต้นทุนชีวิตที่ดี มีบุคลิกภาพดี มีแต่คนบอกว่า แล้วทำไมน้องไม่เป็นแอร์โฮสเตสล่ะ แต่ว่าปัญหาคือน้องก็ไม่สามารถที่จะพูดภาษาอังกฤษได้ ก็เลยทำให้น้องไม่สามารถไปถึงฝั่งได้ น้องยังอยู่ตรงจุดจุดเดิมไม่สามารถไปต่อได้สักที และนี่ก็เป็นเหตุผลที่หลาย ๆ คนก็ไปขวนขวายพัฒนาตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนจากทาง Google หรือว่าจากทาง YouTube โรงเรียนพิเศษจากที่อื่นบ้าง แต่ว่าก็ยังไม่ประสบความสำเร็จสักที แต่น้องเชื่อไหมคะว่านักเรียนที่มา pre-screen กับครูฝ้ายเนี่ย บางคนพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย เริ่มต้นจากศูนย์เลยค่ะ แต่พอมาเรียนที่สถาบันเพียงแค่ สี่ เดือนเท่านั้น เขาสามารถที่จะพลิกชีวิตติดปีกได้กับสายการบินที่โด่งดัง ไม่ว่าจะเป็นในไทยหรือต่างประเทศเลย และหลายคนคงจะสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมที่ CrewAcademy ถึงสามารถช่วยน้องได้ ครูฝ้ายจะบอกให้ค่ะว่าเพราะอะไร ข้อที่หนึ่งนะคะ ครูผู้สอนของเราเป็นชาวต่างชาติทั้งหมดค่ะ มาเลยทำให้น้องได้ทราบว่าในการพูดภาษาอังกฤษที่ถูกต้องนั้นจะต้องเป็นแบบไหน ข้อที่สองนะคะ เราได้มีการฝึกฝนให้พูดทุกคนค่ะ เวลาที่น้องพูดผิดทุกครั้ง อาจารย์ชาวต่างชาติจะเป็นคนแก้ไขให้น้องเสมอ มาเลยทำให้น้องทราบว่าน้องจะต้องพูดแบบไหนถูกต้องนะคะ ข้อที่ สาม ค่ะ คลาสเรียนของเราเป็นขนาดเล็กค่ะ นักเรียนทุกคนสามารถเข้าถึงครูผู้สอนได้ และครูผู้สอนสามารถดูแลเอาใส่ใจนักเรียนทั่วถึงค่ะ และทุกคนได้ฝึกฝนได้พูดอย่างทั่วถึง ก็เลยทำให้คลาสเรียนมีคุณภาพ และข้อที่ สี่ นะคะ เรามีหลักสูตรเร่งรัดให้น้องๆค่ะ คอร์สภาษาอังกฤษของเราเป็นภาษาอังกฤษที่นำไปใช้ในการสมัคร แอร์โฮสเตส โดยเฉพาะเลยค่ะ คือน้องไม่จำเป็นที่จะต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ แต่เป็นทางลัดที่ทำให้น้องสามารถติดปีกได้อย่างสมใจค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือเหตุผลที่ใครๆหลายๆคนเลือกเรียนที่ CrewAcademy ครูฝ้ายจะสรุปให้ฟังสั้นๆอีกรอบหนึ่งนะคะ ที่นี่เรามีอาจารย์ชาวต่างชาติโดยตรง คลาสเรียนของเราขนาดเล็ก น้องสามารถที่จะพูดได้ทุกคนอย่างทั่วถึง และเรามีหลักสูตรที่เร่งรัดเพียงแค่ สี่ เดือนเท่านั้น สามารถที่จะพลิกชีวิตน้องได้เลยค่ะ จากคนที่พูดไม่ได้เลยมาจากศูนย์ ก็สามารถติดปีกได้นะคะ และนี่ก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่จะทำให้น้องคว้าฝันและใส่ยูนิฟอร์มได้อย่างสมใจ ถ้าใครอยากจะพูดภาษาอังกฤษได้ดี อยากจะมาฝึกภาษาเพื่อที่จะใช้ในการสมัครแอร์โฮสเตส ทักครูฝ้ายมาที่ ไลน์ แอดนี้ได้เลยค่ะ ครูฝ้ายการันตีว่าน้องจะพูดภาษาอังกฤษได้คล่อง และได้ติดปีกสมใจรวดเร็วยิ่งขึ้นแน่นอนค่ะ